สวัสดีครับ พบกับ Channel Thep เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ Tech and Lifestyle กันอีกครั้งครับ วันนี้ก็จะมีเอ่อ เคสที่จะมาแนะนำนะครับ ให้กับ iPhone 12 mini แล้วก็ก็ iPhone 12 นะครับ คราวนี้มันก็เป็นเคสเดียวกันนะครับ แต่ว่าก็คือขนาดก็จะแตกต่างกัน เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์ Esr นะครับ ที่ผมเคยใช้อยู่แล้วใน iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่เราใช้แล้วก็ประทับใจนะครับในคุณภาพนะครับ แล้วก็งานของเขานะครับ โอเค เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ นี่นะครับ การที่ผมเออชอบใช้เคสตัวนี้นะครับ ก็คือ มันจะมีขาตั้งนะครับ ซึ่งจะมาช่วยให้การใช้งานโทรศัพท์ของเราเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ อย่างกรณีที่เรานั่งทำงานอยู่แล้วก็ใช้โทรศัพท์ในการแบบว่าเอ่อนั่งดู YouTube ไปหรือฟังเพลงไปอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นแนวนอนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะลองใส่เลยนะครับใส่ก็ง่ายนะครับ พลาสติกนิ่มนะครับ นี่นะครับ เข้าขอบดีมากๆนะครับ ไม่รู้สึกว่างานไม่ไม่ได้แบบว่า เออ มีส่วนเหลือของให้เห็นเนื้อของเออตัวโทรศัพท์นะครับ ช่องเสียบ Lightning ก็กว้างพอสมควรครับ ทำให้เราสามารถเสียบสายได้ทุกประเภทนะครับ ทุกจากทุกทุกค่าย แล้วก็ช่องลำโพง ช่องไมโครโฟนนะครับ ปุ่มกดก็นิ่มนะครับ นิ่มกว่ารุ่นตัวก่อนที่ผมแนะนำไปนะครับ ถ้าจะถ่ายเซลฟี่นะครับก็นิ่มนะครับ ไม่ต้องออกแรงมากนะครับ คราวนี้อย่างที่บอกนะครับ มันก็จะมีขาออกมานะครับ ตั้งแนวนอนนะครับ นี่ด้านข้างก็เป็นโลโก้นะครับ ของ Esr เขา กรณีที่เพื่อนๆเนี่ยเป็นแนวตั้งก็ได้นะครับ ใช้คุยเออแชทกับเพื่อนนะครับ หรือว่าเวลาจะถ่ายรูป เราก็ไปตั้งโทรศัพท์ไว้นะครับ แล้วก็วิ่งไปถ่ายตั้งเวลานะครับ มันก็จะสะดวกนะครับ เป็นแนวตั้งที่ไม่ได้นอนราบไปมากก็ตั้งกำลังดีนะครับ เมื่อเทียบกับตัว iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะครับ ตอนนี้ก็สัญลักษณ์โลโก้ Esr ก็ไม่มีด้านที่ด้านหลังนะครับ นี่คือด้านข้างนะครับ การถอดเข้าออกถอดออกก็ง่ายครับ เพราะพลาสติกเป็นพลาสติกที่ไม่ได้แข็งนะครับ คือกรณีที่เราเดินทางไปต่างจังหวัดนั่งรถไฟ นั่งเครื่องบิน นั่งเรือนะครับ ก็ตั้งดู YouTube ดูหนังไว้นะครับ เนี่ยถอดง่าย แล้วก็ใส่ง่ายนะครับ ความสูงของตำแหน่งกล้องนะครับ ก็สูงพอสมควรครับ ทำให้การวางก็จะไม่ทำให้กล้องเนี่ยเกิดรอยนะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดเราเราใช้เอ่อเคสตัวนี้นะครับ ไม่น่าจะสงสัยว่ามันยังใช้กับ Wireless Charge ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวก็จะใช้เอ่อตัว MagSafe นะครับ เป็นตัววัดนะครับว่าสามารถตั้งได้ไหม นี่ครับ ตรงนี้เนี่ยถ้ามีการดูดเนี่ย ก็แสดงว่า MagSafe ใช้กับเคสตัวนี้ได้นะครับ นี่นะครับ แต่มันไม่ได้ดูดแน่นเหมือนตัวที่เป็น MagSafe โดยตรงนะครับ ก็จะถอดง่ายเนี่ยครับ แล้วก็ของตัวที่ใช้กับเอ่อ iPhone สิบเอ็ด Pro Max นี่ก็ผมก็ใช้กับ Wireless Charging ประจำนะครับ ตัวนี้ก็สามารถวางชาร์จได้นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นของ สิบสอง แล้วก็ สิบสอง Pro นะครับอืมงาน สิบสอง กับ สิบสอง Pro นี่คือเหมือนกันทุกอย่างเลย คราวนี้ก็เมื่อความเป็นเคสใสนะครับ แต่คนอาจจะสงสัยว่ามันจะเหลืองไหม ตัวนี้ผมก็ใช้มาร่วมปีนะครับ กับ สิบเอ็ด Pro Max นะครับ ก็จะถอดให้ดูนะครับ มันอมเหลืองอยู่แล้วนะครับ ก็ทำอะไรไม่ได้ ด้วยความที่มันเป็นเคสที่มันไม่ได้ราคาแพงมากนะครับ ก็ คือใช้ แค่ให้ ปกป้องไม่ให้โทรศัพท์เราเนาะเป็นรอยเมื่อตกหรือเสียหาย มากไปนะครับ ถ้าเกิดเออมันตกไปที่พื้นนะครับ นี่นะครับ ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อย บาทนะครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจใน Shopee ที่เมืองไทยก็มีนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้เป็นผู้แทนจำหน่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เห็นว่าใช้งานดีแล้วก็เลยนำมาแนะนำให้สำหรับคนที่สนใจเคสที่เป็นทางเลือกนะครับ ที่ไม่ใช่เป็นเคสที่ว่าแบนๆแล้วก็เป็นรูปเฉยๆไม่มีอะไร แต่แบบว่าเป็นเคสที่เอ่อ มี จุดเด่นอะไรบางอย่างในการเอามาช่วยใช้งานความสะดวกกับ iPhone ของคุณนะครับ ก็ขอจบ รีวิวเคส เนาะของ สิบสอง mini แล้วก็ สิบสอง Pro สิบสอง นะครับ แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไปนะครับ สวัสดีครับ